นู้นไกลๆ
เย้
เรา อ่ะเร็วหนึ่งสองคุณเคน จอย จอย คุณดีๆคุณ เคนครับดีๆเลย
ส วัสด
หนึ่งสอง
ี ครับ
เคน ไม่ต้องไหว้หรอกทำท่าดีๆแค่มองกล้องดีๆเร็ว
แค่มองกล้อง
เร็วเคน โอเคแค่นี้แหละที่ต้องการ
ผ่านนู้นให้มาดูมันมีหอยเยอะแยะเลยเนี่ย
ละ
มาดูนี่ใกล้ๆ
เห็นแค่เปลือกหอยใช่ไหม
ไม่เนี่ยหอยเต็มเลยเนี่ย
กินบ้าง กินหน่อย
ยังไม่ตายเหรอ
กินหน่อย
ยังไม่ตายเนี่ยหรอนะเห็น 3ตัวแล้วเนี่ย
กินด้วย กินหน่อยเลย กินหน่อยกินหน่อยกินด้วย
มาดูดิ 3 ตัว
กินด้วยกินด้วยกินหน่อย
แสดงว่าแถวนี้มีหอยเยอะ
น้ำมันเค็มไหมคะพี่เคนนี่คุณ
จะกินเหรอ อ๋อ
พี่เคนครับ
นี่แค่นี้คุณไปชิมดูซิน้ำเค็มหรือเปล่า
น้ำจืดหรือน้ำเค็มครับที่นี่
ไม่เอาน้ำเค็ม
ลองชิมดูซิ
แน่นอน ไอ้น้ำจืด
ก็แพทว่าน้ำจืดนะ
ลองชิมดูสิ
มันเป็นทะเลสาบ
มาหมู
เร็วๆไปชิมดูแล้ว
ตั้งแคมป์กองไฟมากินหอยกันไหม
เอาไหมล่ะเราขุดหอยเลยหาหอยเลยน่ะ
เขาต้องมีรถเข็นลากด้วยนะไว้อุปกรณ์วัสดุ
หาอะไรคะพี่เคน
เอาไปรวบรวม
พี่เคนหาอะไรอ่ะ
เราคงไม่ต้องถึงขั้นเตา
กำลังแกะหอยอยู่ครับ
ปิ้งอะไรหรอก
เรามีเตาแก๊สพอจบ
สรุปน้ำมันเค็มหรือน้ำมันจืดเนี่ย
นะ
ไม่รู้นะ น่าจะจืด
ชิมดูสิอยากรู้
ไหนลองชิมดูนิดนึง
ว่าน้ำเค็มหรือเปล่า
เกือบแล้ว
อีจูอีจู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  สนุกไหมครับ เรามากางเต็นท์กันไหม เอาไหม เอา
เอา
ถามหมอม้าที่หมอม้ามีเต็นท์ไหม
มีแต่เต็นท์อากิมเหมียวให้อะครับ
เต็นท์ไหนวะ
เต็นท์ไอ้ฮะไอ้กลมๆอะครับ
เฮ้ยเอามาใช้ได้อยู่นะนี่กางบนรถได้เลย
เขาให้ครับยิงแกะหอยได้แล้ว
CoCo นอนได้คนเดียว อ่ะชิมสิ
มีแพ้
น้ำจืด น้ำจืดมีปลาวาฬไหมคะพี่แยนทุกคน
มีครับผม ไม่มีป้าว่าอยู่น้ำเค็ม
พี่เคน น้ำเค็มอ่ะเอ้ยน้ำจืดอ่ะมีปลาวาฬเปล่า
เฮ้ยนั่นไงเขาโดนบินแล้วคุณเคน
มีครับผม
ปลาวาฬอะไร
คุณเคน คุณเคน
ปลาวานู่นครับ
คุณ พี่เขาโดนบินแล้วนู่น
ปลาวาฬนู่นคืออะไร
CoCo ดูโดนแล้ว
โดนจะตกไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกฟ้าบังคับไม่ตกหรอกลูก
เจอแล้วเนี่ยไม่
มันเป็นใบบัว
นั่นเป็นดอกไม้เหรอ
ใช่เป็นดอกบัวนี่มันงอกออกมานิดนึงแล้วเนี่ย นี่ไง
มันเป็นใบบัวเหรอ
เนี่ยมีดอกด้วยนะเนี่ย
ต้องไปปลูกในน้ำเหรอ
มีดอกมาเลยนะเนี่ย เอาเสียบแก้วแก้วพัดดีกว่า
พี่เคนขุดอะไรอะครับ
แก้วพัด
เนี่ยตรงเนี้ยหาหอยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อขุดหาหอย
นี่น่าจะเจอแล้วหอยตรงนี้
บอกแล้ว
มีโดรนด้วยนะครับ
ขนาดน้องคนยังเดินไม่ถึงเลยนะเนี่ย
อุ้ย โดรนไปไหนละ
ประมาณ 20 เซนอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
โดรนครับ
ตรงนั้นอ่ะ20 เซนประมาณนั้นรอบๆ
ไปดูไหมไปดูไหม ไหนหอย CoCo
มามูนอนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้จะนอนทำไมเรา
นอนได้ไหม
โอ้ย
เปียกหมดแล้วโอ๊ย
ไหนหอยครับ
ลืมเอาแมสออก
มีตัวเดียวเหรออุ้ยเยอะเลยใครเก็บเนี่ย
เยอะเลยเฮียเคนเก็บมา
พี่เข้มเก็บหอยCoCoมาดูหอยแล้ว
ตรงนั้นมันนุ่มไหมน้องคุณ
มีหอยด้วยหอยน้ำจืด
สมัยเฮียเคนเด็กๆนี่ไม่กล้าเหยียบเลยเลยCoCo ยังดีนะที่เหยียบ แต่จริงๆตรงนี้ก็เหมือนทรายเลยนะมันเป็นแบบ
แต่มันมีหญ้า
มันเป็นบน
จะเอารองเท้าเหรอลูก
เหมือนชายหาดนั่นแหละเนอะ
จะเอารองเท้าเหรอครับCoCo จะเอารองเท้าเหรอ
คือตรงนี้มันกว้างกว่าที่การเหรอ
ฮะ
เขื่อนศรีนครินทร์กับ
เอ่ม
ลงไปลึกนะคุณ ไอเด็กคนนี้ก็ยืนดู
มองแต่มอง
มองเล่นไปลงมา
เล่นอยู่ไม่กล้า
กลัว
แป๊บ แป๊บ เดี๋ยวจะเป็นร้านขายไอติม พ่อไหม เอาไป แล้วก็กำนะ ให้เจ็บนิ้ว
มือจุ่มน้ำเลย
เอามือไปแช่นะ
ล้างในน้ำเลย
คุณจำได้นะ แค่จิตคันน้องคุณเล่นแบบนี้ พ่อหันหลังหันหลังก่อนเดี๋ยวจะให้ ขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย ขยับมาหน่อยแล้วก็หันหลัง โอเคหันหลังก่อน สุดท้าย
เปียกเหมือนเฮียเคนเฮียคุณเลย
ไปลึกกว่านี้
แกอย่าไปไกล ใกล้
เมื่อลึกกว่านี้ก็
รู้อยู่แต่น้อง
มันไม่ได้แบบเดินแล้วมันตึกลงไปครับมันค่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆ ครับ ตอนกลางคืนจะน้ำนิ่งเหรอ อากาศไทย มามาครับมามาครับ
ค่อยๆโยนมาทางหมาม่าสิ ค่อยๆโยนมาทางหมาม่าสิ
ลงทำเย่ ไปที่ไหน
ค่อยๆโยนมาทางหมาม่าสิ ทำอะไร <laughs>
ว้าวอันนี้เขาเรียกว่าฝนของจริง
โยนมาทางนี้เลย
ไม่ต้องก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่า
หนาวไหมครับ
ไม่ ไป
อะไรอะ <laughs>
ทะเลเรา
มาจับมือกัน
น้ำลงน้ำไหม
มันไม่ลงน้ำหรอก
หัวเปียกกันหมดแล้วเด็กๆ
นะ
หนาวไหมครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละมีหอยนะคุณนั่นน่ะเห็นไหมมันอากาศมันหายใจออกมาเห็นไหม
นมหมดไหมเจ๊
พูด ยังเลย
มา โอ้
นะCoCo เปลี่ยนเสื้อก่อนไปCoCo ไปเอาเสื้อกันหนาว
ด้วย
มา
เอาเสื้อกันหนาวอาดิดาสอ่ะแก
อันตรงนี้โอเคตรงนี้
ไม่มีCoCo มีชุดเปลี่ยน
เอาเหรอ
CoCo พกชุดเปลี่ยนไปตลอดครับ
เยี่ยมเลยครับ
เพราะว่าเด็กเล็กไง
อ่า